สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ เจ็ด ค่ะ
ซึ่งประวัติความเป็นมาเริ่มจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริร่วมกับกองทัพภาคที่ สาม จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้น สำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้น กองพลทหารราบที่ เจ็ด เป็นหน่วยผู้รับผิดชอบโครงการ
โดยมีวัตถุประสงค์ให้ข้าราชการและทหารกองประจำการปลูกพืชผักอินทรีย์ที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ส่วนสภาพอากาศภาคเหนือวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สภาพอากาศภาคเหนือของเรานะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้า บนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และยังคงมีอากาศแบบนี้ในอีก เจ็ด วันข้างหน้า แต่ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคม มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด คุณภาพอากาศค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบสามถึงสี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สิบสามถึงหกสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางโดย หก จังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนั้นก็คือจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และนครสวรรค์ แต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน เมื่อนำค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน จะมีพื้นที่ที่อากาศดีกว่าเมื่อวาน ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ พะเยา อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก และพื้นที่ที่แย่กว่าเมื่อวาน ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ และอุทัยธานีส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ หนึ่งร้อยสิบสี่ จุด พบมากที่จังหวัดน่านและอุตรดิตถ์ค่ะ เมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี หกสิบสาม พบว่าลดลงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ จุด และเปรียบเทียบกับปี หกสิบสี่ ลดลงถึง ยี่สิบหก จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ สองร้อยยี่สิบแปด จุด ลาวพบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุด และกัมพูชาพบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานพบว่าพื้นที่เผาไหม้และค่าฝุ่นละอองลดลง ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้ พันเอกสมจริงกอลี เลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้า เป็นประธานในการประชุมกับฝ่ายเสนาธิการ เพื่อวางแผนการจัดกิจกรรม รณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พื้นที่ภาคเหนือ และประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันเอก Pongyut Ngamkasem หัวหน้าส่วนปฏิบัติการ และพันโทวรปรัชญ์กาศสกุล ผู้ช่วยหัวหน้าส่วนปฏิบัติการ ได้เข้าพบผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่ง และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละออง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ร่วมกับจิตอาสาได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อสร้างการรับรู้และป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่ เจ็ด กองพลทหารราบที่ สี่ ได้เข้าพบนายกเทศบาลตำบล และปลัดเทศบาลตำบลเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน เพื่อประสานงานแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่
ผักอินทรีย์ที่ปลอดสารก็เหมือนธรรมชาติที่ปลอดมลพิษนะคะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ